สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะเราเพาะต้นชะพูไว้นะคะเรากินปลาเผาหรือว่ากินแหนมนะคะ ก้านใบชะพูที่เหลือนะคะแล้วก็มาปักไว้ในกระถางแบบนี้นะคะปักไว้ในกระถางแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาเขาปลูกลงในกระถางแฝงแบบนี้นะคะแต่เราจะปลูกแบบกลับหัวนะคะเราไม่มีขวดน้ำเราก็ใช้กระถางเก่าๆแบบนี้นะคะที่มีก้นแบบนี้นะคะที่มีก้นทะลุแบบนี้นะคะเราก็จะปลูกแบบกลับหัวได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะปลูกแบบไหนให้ใบชะพูปลูกกลับหัวแบบนี้นะคะไปดูกันเลย ค่ะเพื่อนๆคะ เราก็ทำการขุดเอาต้นชะพูที่เราเพาะไว้ในกระถางแบบนี้นะคะเราเอาจากก้านที่เรากินปลาเผาหรือไม่ก็กินแหนมคุกนะคะเราเอาเขามาปักชำไว้ในกระถางแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอากิ่งที่เขารอดนะคะอันนี้เขาแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็แตกใบใหม่มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเขาลงในกระถางแต่เราจะปลูกแบบกลับหัวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะไปดูกันเลย ค่ะเราก็ทำการขุดเลยนะคะ ขุดเอาเขามาสักหนึ่งกิ่งก่อนนะคะเราจะมาปลูกไว้ในกระถางนะคะ เราก็เซาะเอาดินติดมาด้วยเล็กน้อยนะคะนี่นะคะเซาะลักษณะแบบนี้นะคะ เซาะแบบนี้นะคะได้มาแล้วค่ะ ต้นนี้รากเพื่อนๆดูนะคะต้นนี้รากเขาเดินนะคะเราเพาะไว้จากกิ่งนะคะตอนนี้รากเดินดีแล้วค่ะอันนี้เพื่อนๆเห็นเขาจะเป็นรากฝอยขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะนี่ค่ะเราก็จะเอากิ่งนี้นะคะลองปลูกแบบกลับหัวนะคะเพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะเราปลูกแบบนี้ค่ะง่ายเลยนะคะเอากระถางเก่าที่เรามีนี้นะคะไปปลูกเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเมื่อเราได้มาแล้วนะคะเราก็เอาฟองน้ำนะคะมากันดินไว้เลยนะคะกองฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเก่าๆนะคะมากันดิน ไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆกันดินไว้แบบนี้นะคะ กันดินไว้แบบนี้นะคะเราก็จะเอาเขาไปใส่ไว้ในกระถางเลยค่ะ คือค่ะกระถางที่มีรูแบบนี้นะคะเราก็มาปลูกได้นะคะปลูกแบบกลับหัวนะคะเราก็เอาต้นที่เรา ถอนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราเพาะชำไว้เราก็เอาเขามาใส่ไว้ในกระถางเอาปลายเขาลงก่อนเลยนะคะเอาปลายเขาลงก่อนเลยนะคะ เอาปลายเขาลงลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆดึงใบเขาดึงยอดเขาให้มาโผล่ฝั่งก้นกระถาง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะทะลุออกมาแล้วนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะเราก็เอามะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับลงก่อนเลยนะคะมะพร้าวสับลงก่อนเลยนะคะเพื่อให้ยึดกับต้นเขาให้ได้ก่อนนะคะนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาดินลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ฟองน้ำดิ้นนะคะเรามะพร้าวสับ ลงก่อนแบบนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะนี่นะคะเราก็จะได้กลับหัวแบบนี้แล้วนะคะเราก็เอาดินนะคะเอาดินลงทับกับมะพร้าวสับที่เราเอาใส่เมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ค่ะเราก็ใส่ดินไปเลยนะคะใส่ดินลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามะพร้าวสับปิดหน้าดินอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อรักษาความชื้นให้เขานะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ปลูกแบบกลับหัวถ้าเราไม่มีขวดน้ำเราก็ใช้กระถางเก่าๆได้เลยนะคะ ก็ใช้กระถางเก่าๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอามะพร้าวสับปิดหน้าดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเราก็จะได้ต้นใบชะพูนะคะปลูกในกระถางแบบนี้แบบกลับหัวแบบนี้นะคะอยู่ในกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเราไม่มีขวดน้ำนะคะเราก็สามารถเอาใบชะพูมาปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะนี่เลยค่ะเราปลูกใบชะพูกลับหัวแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เขาแตกใบใหม่เลยนะคะที่เราเพาะไว้นี่ค่ะ เราปลูกลักษณะนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้ใบชะพูนะคะต้นชะพูปลูกกลับหัวในกระถางลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆคะกระถางลักษณะที่มีรูแบบนี้นะคะเราก็สามารถปลูกใบชะพูกลับหัวได้ค่ะเราพื้นที่น้อยนะคะแล้วปลูกลักษณะแบบนี้การรดน้ำหรือว่าการให้อาหารก็ได้นะคะให้อาหารกับต้นไม้นี่ค่ะแล้วก็ให้ทางบนด้านบนกระถางนี้ได้เลยนะคะเราปลูกในกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวพอเขาโตนะคะเขาก็จะเลี้ยวขึ้นมานะคะเป็นพุ่มอยู่ก้นกระถางแบบนี้นะคะเป็นพุ่มอยู่ก้นกระถางแบบนี้ค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ